สวัสดีค่ะ พบกับครูป้าต่ายและเฉลยข้อสอบโอเน็ตวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 ตอนที่ 2 ข้อ 1 ถึงข้อ 12 นะคะ ข้อ 1 นะคะ Look at the sign in front of the shop. มีคำว่า sign ที่แปลว่า สัญลักษณ์ แปลว่าป้าย แปลว่าเครื่องหมายนะคะ เห็นไหมคะ สัญลักษณ์นี้คือห้ามคนที่ไม่สวมอะไรเลยนะคะ เข้าไป อนุญาตคนที่สวมแมสนะคะ สวมหน้ากากอนามัย เพราะฉะนั้นนักเรียนมาสังเกตในศัพท์ในข้อนี้นะใน 4 ตัวเลือกนะคะ ก็จะเจอคำนี้นะคะเราก็สามารถตอบได้เลยนะคะ เขาบอกว่าอ้าวดูคำถาม Who can go into the shop? ถามว่าใครสามารถเข้าไปข้างในได้ในร้านค้าได้ เพราะฉะนั้นเจอเลยเจอคำว่า mask ก็ตอบได้เลยเห็นไหมคะเนี่ยกล้อง Who is wearing a mask ก็คือคนที่สวม mask สวมหน้ากากอนามัยนั่นเองถึงจะเข้าไปได้นะคะอ้าวมาดูข้อ 2 ค่ะ Look at the picture. ดูรูปภาพนะคะ สังเกตว่าเด็กสองคนนี้กำลังทำอะไรนะคะ เขาถามว่า Which of the following is correct? ถามว่าจากภาพที่เห็นเนี่ยอันไหนถูกนะคะข้อไหนถูกสังเกตเด็กกำลังล้างมือ นักเรียนก็มาดูคำที่มีความหมายถึงการล้างมือนะคะ นักเรียนจะเจอในข้อที่ 4 ที่พูดว่า washing their hands นะคะ Children are washing their hands เพราะฉะนั้นตรงเป๊ะเลย ตอบไปเลยนะคะ ข้อนี้ยังง่ายอยู่นะคะ ต่อไปข้อ 3 นะคะ Look at the picture. Brian and his friends are playing beach volleyball in England นะคะ Beach volleyball ก็คือ volleyball ชายหาดใช่ไหมคะ beach ชายหาด volleyball ก็คือ volleyball นั่นเอง volleyball ชายหาด Which season is it most likely to be? Which season ก็คือฤดูกาลไหน ที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด เออ เขากำลังเล่นอยู่วอลเลย์บอลชายหาดเราจะเล่นกันในฤดูร้อน เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเข้าใจฤดูแล้วก็รู้จักความหมายของคำว่า beach volleyball นักเรียนก็ตอบได้เลยว่ามันคือ summer นะคะ ต่อไปข้อ 4 Look at the picture.
A boy fell into the swimming pool. Fell into แปลว่าตกลงไปนะคะ ใน swimming pool สระว่ายน้ำแต่ he cannot swim เขา can แปลว่าสามารถ cannot คือไม่สามารถ swim ไม่สามารถว่ายน้ำได้นะคะ He's shouting เขากำลังตะโกนว่า ตะโกนว่าอะไรดีนะหนึ่งสองสามสี่ตอบว่า help me นะคะ help me ตะโกนขอความช่วยเหลือนะคะ ต่อไปข้อ 5 On what holiday does Sue give this card to her best friend? On what holiday เอ๊ะวันหยุดอะไรนะที่ซูจะ give this card to her best friend นะคะ จะให้การ์ดนี้แก่เพื่อนสนิท นักเรียนดูจากรูปในการ์ดนะคะ สังเกตได้ เทศกาลนี้นะคะที่มีหรีดสีเขียวๆแดงๆ แล้วก็ผูกด้วยโบสีแดงๆเนี่ยใช่ไหม Happy Holidays แต่ไม่บอกว่า Holiday อะไร แต่นักเรียนก็ทายได้นะคะ มันก็คืออะไรเอ่ยคริสต์มาสใช่ไหมคะหน้าตาแบบนี้การ์ดวันคริสต์มาสนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 6 At a restaurant โดยสถานการณ์นะคะ situation นี้ก็คือสถานการณ์ที่ร้านอาหารนักเรียนสังเกตได้จากการที่มีบางทีนักเรียนยังไม่ต้องอ่านโจทย์ทั้งหมดก็ยังอาจจะตอบได้เลยด้วยซ้ำไปนะคะ อย่างเช่นนักเรียนสังเกตว่ามีจานมีมีด มีส้อมนะคะ นี่คือสิ่งที่นักเรียนเห็นแล้วมาดูที่ choice นะคะ choice พูดว่า beef steak, fried rice, green curry, mushroom soup และมันจริงอย่างที่ครูว่าไหมลองถามดูซิแล้วลองไปดูซิเขาบอกว่า At the restaurant, Megan is waiting for her order. The waitress gave her knife and fork. Which food did she order? Which food did she order? ก็คืออาหารอะไรนะชนิดไหนนะที่เธอสั่ง มีมีดมีส้อมทาย ไม่ต้องทายแล้วล่ะนะนอกจากสเต็กแล้วไม่มีอาหารชนิดอื่นเลยจากตัวเลือกที่ให้มาแล้วต้องใช้มีดกับส้อม เพราะฉะนั้นก็เลยตอบข้อ 1 นะคะ beef steak นะคะสเต็กเนื้อนั่นเองถึงต้องใช้อุปกรณ์นี้นะ มาดูข้อ 7 Read the sentence อ่านประโยคต่อไปนี้ All student all แปลว่าอะไร A W L all แปลว่าทั้งหมดเลย All student ก็คือนักเรียนทั้งหมด study Thai on Monday นะคะ เรียนภาษาไทยวันจันทร์ Which table is correct? คือตารางไหนนะที่มันจะถูก ถ้าบอกว่านักเรียนทุกคนเรียน วิชาภาษาไทยในวันจันทร์ เรามาดูกันปึ๊บ โอเค นักเรียนก็ต้องไปดูแถววิชาภาษาไทยใช่ไหมคะ ดูแถววิชาภาษาไทยเห็นไหม ทุกคนได้เรียนหมดเลยนะ ติ๊กถูกหมดเลยเนี่ย ก็แปลว่าข้อนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 8 ค่ะ ข้อ 8 บอกว่า look at the graph นะคะ เป็น PM 2.5 level ก็คือระดับของฝุ่น PM 2.5 นั่นเองนะคะ มีจังหวัดน่าน เชียงใหม่ ลำปาง แพร่ และก็เชียงรายนะคะ ดูคำถามนะ Which city has the highest PM 2.5 level? Which city เมืองไหนจังหวัดไหนนั่นเองที่ has the highest highest แปลว่าสูงที่สุดนะคะ นักเรียนสังเกต est และมี the นำหน้านะคะ est est กับมี the นำหน้า the highest ก็คือสูงที่สุด ดูสิคะ มองไปเป้าหมายนะคะ จังหวัดเชียงรายนั่นเองถึง 160นู่นแน่นะ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบจังหวัดเชียงรายนะคะ ต่อไปข้อ 9 นะคะ ข้อ 9 In 2020 2020 Suda read 10 books. She read two more books than 2019. Which bar chart is correct? ถามว่า which bar chart bar chart อันไหนหรือว่าแผนภูมิแท่งอันไหนนะ is correct ถ้าดูจากข้อมูลที่ให้มานะ บอกว่าสุดา read 10 books เราก็ต้องดูว่าไปดูที่ in 2020 สุดาต้องเป็นไง read 10 books เรามาดูกัน อันที่หนึ่งไม่ใช่และนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ดูจากกราฟก็รู้ อันที่สองดูใช้ได้เลย 10 books ถูกไหมนะ อันที่สามไม่ใช่แน่ๆนะ เพราะว่า read เพียง two books ใช่ไหมคะ และอันที่สี่นักเรียนดู อันที่สองกับข้อที่2กับข้อที่4เนาะ ตัวเลือกที่2กับตัวเลือกที่4นะ ดูกราฟนะคะ สังเกตปี 2020 2020 เหมือนกัน เป็น 10 เหมือนกันเลย อันนี้เข้าเขาประเด็นแรก แต่ประเด็นที่2บอกว่า she read two more books than 2019 อ่าน two more dot dot than อ่านหนังสือ books than แปลว่าอ่านมากกว่าปี 2019 อยู่ 2 นะคะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าปี 2019 ต้องน้อยกว่า 2020 อยู่ 2 เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ 2 นะคะ เพราะว่า 2019 เนี่ย อ่านไป 8 2020 อ่านไป 10 มันก็มากกว่าน้อยกว่ากันอยู่ 2 นะคะ ถึงจะถูกต้องนะ ข้อ 10 นะคะ Jane goes into the zoo. She walks past the pond. Then she turns left and walks about 50 meters. The bird cage is on her right. Which map is correct? Which map is correct? แผนที่ไหนถูกต้องนะคะ เรามาดูกัน map ก็คือแผนที่ which map แผนที่อันไหน is correct ถูกต้องนะคะ อันดับแรกเลย She walks past the pond มาดู map มาดูตัวเลือกในข้อ1นะคะแต่ต้องผ่านบ่อน้ำใช่ไหมข้อ 2 ผ่านบ่อน้ำข้อ 3 ไม่ผ่านนะ เดินแล้วไม่ผ่านบ่อน้ำแสดงว่าข้อ3นี่ตัดทิ้งได้เลยไม่เอานะคะ มาดูข้อ 4 ก็ยังผ่านบ่อน้ำอยู่ เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่เราจะต้องเลือกนะ ที่ยังถูกอยู่ก็คือข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 4 แล้วก็บอกว่า turn then she turns left จากนั้นหล่อนจะเลี้ยวซ้ายนะคะ จากนั้นเธอก็จะเลี้ยวซ้ายนะ เจนเธอจะเลี้ยวซ้าย เพราะฉะนั้นโดยทิศทางแล้วก็จะต้องเลี้ยวมาทางนี้นะ จะเลี้ยวมาทางนี้ จะเลี้ยวมาทางนี้นะคะ จากรูปที่ 1 ที่ 2 และก็ที่ 4 นะคะ เดินไปอีกประมาณ 50 เมตร แล้วจะเป็นยังไง แล้วจะเจอกับ the bird cage is on her right จะต้องเจอกรงนกอยู่ฝั่งขวา มาดูซิรูปที่ 1เจอเลย ถูกต้องนะ รูปที่ 2 ไม่เจอ รูปที่ 4 ก็ไม่เจอ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ 1 ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อ 11อันนี้เป็นการอ่านนะคะ Read Ken's diary and answer questions from 11 to 15 นะคะ จากข้ออ่านไดอารี่ อ่านบันทึกประจำวันของเคน แล้วก็ตอบคำถามจากข้อ 11 ถึงข้อ 15 เรามาดูกันบันทึกของเคนบอกว่า Tuesday 11 August 2020, I'm still staying home เห็นไหมคะ still staying นะคะ still staying คืออะไรยังคงอยู่ อยู่ที่ไหน อยู่ที่บ้าน I'm still staying home and learning on TV และก็เรียนในทีวีนะคะ I can learn Thai, social studies, science and English well. เขาบอกว่า I can learn Thai, social studies, science and English well. เขาสามารถเรียนไทย สังคม แล้วก็ science แล้วก็ English เนี่ย well well แปลว่าดีนะคะ But math is too difficult on TV แต่ว่าเป็นไงคณิตศาสตร์ too difficult difficult ก็คือยากเกินไปสำหรับการดูในทีวีนะคะ ในการเรียนโดยผ่านทีวีนะคะ My dad นะคะ My dad helped me with it ใครเป็นคนช่วยคะ My dad helped me with it. Luckily โชคดีเหลือเกิน Mom's now working from home. Mom ก็ทำไมเอ่ย Working from home นะคะ So today she made us a yummy lunch. Yummy yummy แปลว่าอะไรเอ่ย Yummy แปลว่าอร่อยนะคะ ได้แล้วนะคะศัพท์คำนี้ lunch ก็คืออาหารกลางวัน yummy lunch ก็คืออาหารกลางวันที่แสนอร่อย I washed the dishes. I washed the dishes ก็คือฉันล้างจาน It's great that we can share our time together. Great great แปลว่าอะไรเอ่ย จากคำศัพท์ยอดเยี่ยมใช่ไหมคะ It's great that we can share our time together. เราสามารถใช้เวลาร่วมกันนะคะ I have learned how to cook and how to plan my daily timetable. ก็คือฉันได้เรียนนะคะ นักเรียนเจอประโยคนี้ have แล้วก็ตามด้วย learn นะคะ have learned นะคะ เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวางแผนนะคะ ตารางเวลาประจำวัน ตารางการใช้เวลาประจำวัน I play with my lovely dog. Lovely แปลว่าน่ารักใช่ไหมคะ Lovely dog ก็แปลว่าหมาที่น่ารักนะคะ ชื่ออะไร ชื่ออะไรเอ่ย โลกินะคะ I play with my lovely dog Loki แปลว่าฉันเล่นกับ lovely dog ของฉัน เจ้าหมาที่น่ารักเจ้าโลกินะคะ Every day นะคะ มีคำบ่งบอกเวลาว่าทุกๆวันนะคะ Hooray! I go to school in 2 days นะคะ เรามาดูกันหลังจากอ่านแล้วนะคะ I go to school in 2 days เรามาดูกันมีคำถามอะไรบ้างที่เกี่ยวกับบันทึกประจำวันนี้นะคะ ข้อ 11 ถามว่า How many people are there in Ken's family? Ken's family Ken แล้วก็มี apostrophe s แล้วก็ต่อด้วยคำว่า family นะคะ ก็คือ Family ของ Ken ก็คือครอบครัวของ Ken how many people มีประชาชน มีผู้คน are there อยู่เท่าไหร่นะคะ How many people are there in Ken's family ก็คือมีคนกี่คนในครอบครัวของเคนนั่นเอง มีคุณพ่อใช่ไหม มี mom มี dad แล้วก็เคนนะคะ มี mom มี dad แล้วก็มีเคนเพราะฉะนั้นตอบว่า 3 คน three นะคะ ข้อ 12 What did Dad do to help Ken? What did Dad do to help Ken? ป๊าป๊าพ่อทำอะไรในการช่วยเคนนะ อะไรนะถ้านักเรียนอ่านแล้วจำได้ก็คือพ่อไม่ได้ wash dishes ไม่ได้ล้างจานแน่ๆ ไม่ได้ made lunch for Loki ไม่ได้ทำอาหารเพื่อโลกิแน่ๆ ไม่ได้เรียนนะคะ He learned social science ไม่ใช่แน่ๆ สิ่งที่พ่อทำก็คือ he taught him math นะคะ taught ก็คือเป็นช่องที่สองเป็นกริยาช่องที่สองของคำว่า teach ที่แปลว่าสอนนั่นเอง เพราะฉะนั้นถูกต้องแล้วก็คือข้อ 3 นะคะ พ่อก็ช่วยสอนเคนในวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ